สวัสดีค่ะ วันนี้มีสับปะรดเก็บได้ทั้งหมด4หัว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันดีเอ่ย ไปกันเลยค่ะ
เฟส ไม่รู้ดูไปงั้นแหละ เป็นดับแล้วปุ๊บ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 
เยอะไปประมาณนี้ แม่ส่องไฟหน่อยดิ แป๊บเดียว บ้านนี้ต้องมีไฟฉาย
แม่ทำไม่ต้องหรอก
อ่ะพอแม่แค่นั้น
ลืมเน่าอยู่ในกระปุกนี่ ไม่ได้เด็ดให้มันเป็นชิ้นเล็กๆหน่อย ใส่ลงไปนานแล้ว ไม่ต้องเติมอะไรให้พอแล้วนะ
พอแล้วค่ะ
โอ้โหตดหมดแล้วก็
แม่ตดอ่ะไหมยะ ฮะแม่ตดเหรอ
อืม หัวแบบ
ให้กลิ่นมะกรูดได้ทำงานแป๊บนึง ให้มะกรูดได้ทำงานแป๊บนึง